เอาละก็กล่าวสวัสดี วันนี้ผม ในเกม Minecraft Pocket Edition วันนี้เราก็จะมาจอยเซิร์ฟ Minecraft กันนะครับ ดูสิครับท่านทำสวยมากเลยนะครับ คนไปเรียนฝีมือมาจากไหนเนี่ย น่าทึ่งจริงๆ แป๊บนึงนะผมขอสำรวจกันนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอัดคลิป อยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอัดคลิปอยู่นะครับ
หรอเราก็อัดคลิปอยู่เหมือนกัน
เอาพอละ ต่างคนต่างอันนั้นแล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมว่ามัน
สวัสดีครับผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ
พูดกันได้นะ ว้าวตอนนี้ต่างคนต่างอัดคลิปนะ แล้วผมขอไปถาม
ชื่ออะไรเหรอคะจะได้ไปติดตาม
channel นะฮะ
เราก็เป็นนักแคสเกมเหมือนกันค่ะ
channel คุณชื่ออะไรครับ channel ผมชื่อ NON เว้นวรรค B 2ตัวครับ
เราก็อัดคลิปอยู่ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขาสามารถ พูดกันได้โดยตรงเลยนะฮะ
เราชื่อดิตันวูฟสองค่ะ ชื่อผมชื่อว่าเอกลักษณ์นะฮะ
ผมชื่อไนท์ครับ อยู่แก๊งโรเจอร์ เอาเขาปิดเซิร์ฟ สงสัยเจ้าของเซิร์ฟคงหลุด <gasps> ดีๆก็ปิด <laughs> ไม่เป็นไรครับเซิร์ฟคนไทยเราเยอะฮะ เพื่อนเราเป็นคนไทยล้วนนะ ไม่รับคนอังกฤษนะคนอังกฤษเตะออกหมดแล้ว เนี่ยนะ ตามจริงผมก็ไม่ได้มาแนะนำแอปอะไรหรอกครับแต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปลองทดสอบดู ว่ามันดีจริงๆ นี่เลย แล้วผมจะกด นี่ อย่างหนึ่งนะฮะถ้าคุณไม่ เวลาคุณเข้ามานะ มันจะให้คุณทำตามกฎนะ ถ้าไม่อยากทำตามกฎนะ ให้คุณกดตรง ออกมาหน้าจอ ออกกดบ้านอะกดรูปบ้านอะแต่ของผมมันเป็นรูปวงกลม อยู่ตรงกลาง หรือไม่ก็กดแท็บเมนูที่เราเคยอันนั้นเข้าไว้แล้วเราก็ปัดนะฮะ แล้วมันก็จะอันนั้นนะไม่